ช่วงบ่ายของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ครับ อาจารย์กำลังลุ้นนะครับ อาจารย์ซ่า อาจารย์แม็กครับ ช่วงบ่ายเจ้าทับทิมทองครับ โอ้ หน้าพะเนียดแล้วครับ เรียบร้อยครับ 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 โอ้โห เอา กำกล้องครับ ตั้งนะ แนวตั้ง แนวตั้ง เยี่ยม เรียบร้อย
นักแก่พัง เนี่ยมาจนได้ นักแก่พัง ผมนึกว่ามันมีนี่ตั๋วแน่ มันนึงย่ำละ มันนึงบอกกัน ผมนึกว่าแล้วเนาะ มันมีนี่ตั๋วอย่างงี้นะ ผมนึงบอกเหรอ เสียงก๋างตั๋วเนี้ย ครับ เสียงก๋าง คารมนะ ถ้าอย่ามาผิดนะตั๋วนี้นะ สัวขนาดอะ ไอ้เป๋นจ่าฝูงแถวนี้ นกนั่นนี่เป๋นนกฝูงเนาะ
ตั้งบ่สูงนะ ตั้งต่ำกว่าแนวนี้
มันมาโดด โดดหน้าเสื้อ
ตั้งต่ำกว่าแนวนี้ ต่ำสุดๆ แล้ว ตั้งมานะ แต้มแรกนะ ตีไข่แตกแล้วว่ะ ตีไข่แตกแล้วเว้ย ตัวของปอใหญ่
เฮ้ย ริวที่ผมได้ไป ได้อย่างนี้ไปกับปอใหญ่เหรอ
จ้ะ
ครับ
ว่ามีเสี้ยนสอนนะ เหนียงนะ อันนี้ลองหัวเศร้าใหม่เนอะ
มาเลย
มานวะเนี่ย หัวเศร้ามาวะเนี่ย หลวงปอใหญ่ โอ้ สวก ตัวนี้สวก
นกหน้านี้ถ้ามันได้นกสวกๆ ก็เก็บไว้เถอะ มันไม่ได้เป๋น ผมว่าเป๋นนกดีมันละ มันหน้านี้นกบ่สวก โอ้ เก็บละ เก็บแล้วกะ
ออกนะ ได้พอนะ
สนับปีกงามเนอะ
เส้นสอป่ะน่ะ
โอด ก็เส้นสอ โอ้ เส้นสอนักก็ได้
นะ ก็ต้องล้างตีอย่างนั้นนะ
โอ้ มือมันเข้มนะ เก็บ เก็บ เก็บ
ก็ไข่นะ
เอาไข่ก่อน
เอาภาพกระด้างนะ
ฮะ
จับภาพกระด้าง เดี๋ยวยกขึ้น
นี่ผมถ่ายผมกระด้างเนาะ